สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงกองหน้าที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงที่สุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันนะครับ ใช่แล้วครับ คนนั้นก็คือมาร์คัส แรชฟอร์ด ถ้าเราจะพูดถึงกองหน้าที่กำลังฟอร์มดีในศึกพรีเมียร์ลีกตอนนี้ นอกจากเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ของแมนซิตี้แล้ว ก็น่าจะหนีไม่พ้นมาร์คัส แรชฟอร์ดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด จากผลงาน ยี่สิบหก ประตูกับอีก เก้า แอสซิสต์ จากการลงสนาม สี่สิบเอ็ด นัด เมื่อเทียบกับฤดูกาลที่แล้วที่ทำไปเพียง ห้า ประตูกับอีก สอง แอสซิสต์ จากการลงสนามทั้งหมด สามสิบสอง นัด จะเห็นได้ว่าฟอร์มของแรชฟอร์ดกลับมาดีอีกครั้ง หลังจากทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในยุคของโอเล่ กุนนาร์ โซชา และมีฟอร์มที่ย่ำแย่ในสองฤดูกาลที่ผ่านมา เขาเป็นหนึ่งในนั้น เทนฮากตอบเมื่อถูกถามว่า มาร์คัส แรชฟอร์ด เป็นหนึ่งในกองหน้าที่ดีที่สุดในยุโรปหรือไม่ ระหว่างการแถลงข่าวหลังเกมที่พบกับลีดยูไนเต็ด ผมเชื่อเขาตั้งแต่วินาทีแรก ผมรู้สึกตื่นเต้นมากที่ได้ร่วมงานกับเขา ผมคิดว่าผมสามารถใช้ประโยชน์จากเขาได้มากกว่านี้ เขามีทักษะมากมาย มีศักยภาพสูง และผมคิดว่าเขายังมีมากกว่านี้อีก เมื่อเขาทำงานได้ดี เขาจะยิงประตูได้มากขึ้น เพราะเขาสามารถทำประตูได้ด้วยทั้งซ้าย ขวา และหัวของเขา เทนฮากกล่าวต่ออีกว่า ถ้าคุณพอใจกับมัน มันจะหยุด คุณจะต้องลงแรงอย่างต่อเนื่องทุกวัน โฟกัสในทุกเกม เติมพลังงานและความเชื่อ จากนั้นคุณจะทำประตูได้ ผมไม่รู้ว่ามันจะหยุดที่ตรงไหน แต่เขาต้องตั้งเป้า จากเกมหนึ่งไปอีกเกม และในระหว่างสัปดาห์ เขาต้องทำในสิ่งที่ถูกต้อง ฤดูกาลนี้เขามีส่วนร่วมกับประตูไปแล้วทั้งหมด สามสิบห้า ประตู จากการลงสนาม สี่สิบเอ็ด นัดทุกรายการ หลังผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากในฤดูกาลที่แล้ว ทั้งของตัวเขาและของทีม โดยในนั้น สิบแปด ลูกเป็นการยิงประตูหลังจากฟุตบอลโลก ซึ่งเขาทำสถิติสูงสุด โดยนับตั้งแต่เดบิวต์ครั้งแรกในปี สองพันสิบห้า ฤดูกาลที่แล้วถือเป็นปีที่เลวร้ายที่สุด สำหรับการยิงประตูและจำนวนนาทีที่ลงเล่น ทุกครั้งที่เขาก้าวลงสนามเขาดูไม่มีชีวิตชีวา และดูเหมือนไม่ว่าเขาจะทำอะไร มันก็มักจะเป็นตัวเลือกที่ผิดไปซะทุกครั้ง นั่นทำให้เหล่าแฟนบอลรู้สึกผิดหวัง กับเด็กปั้นผู้มีพรสวรรค์ ซึ่งเติบโตมากับอะคาเดมี่ของสโมสร โดยเฉพาะกองเชียร์ฝั่งสเตทฟอร์ดเอนด์ ที่เป็นกลุ่มแฟนบอลพันธุ์แท้ของยูไนเต็ด รวมทั้งยังมีข่าวลือที่ว่าเขาได้รับความสนใจจากปารีสแซงต์แชร์แมงยอดทีมจากลีกเอิงของฝรั่งเศส ซึ่งนั่นเป็นตัวกระตุ้นให้แรชฟอร์ดกลายมาเป็นแพ้รับบาปในปีที่ย่ำแย่ที่สุดของยูไนเต็ด นับตั้งแต่ยุคของเดวิดมอยส์ การปลดโอเล่กุนนาร์โซชา และการทำทีมของราล์ฟ รังนิก นั่นทำให้เขาถูกสับเปลี่ยนตำแหน่งในแนวรุกอย่างต่อเนื่อง เดี๋ยวปีกซ้าย เดี๋ยวหน้าเป้า บางครั้งก็ปีกขวา ทำให้การเล่นของเขาไม่ประติดประต่อและฟอร์มการเล่นไม่ต่อเนื่อง รวมถึงเรื่องของสภาพร่างกายของเขาด้วย ก็เป็นอีกปัจจัยสำคัญ ที่ส่งผลให้ฟอร์มการเล่นของเขาดีขึ้น จากข้อมูลของ Transfer Market เขามีอาการบาดเจ็บที่หลังและไหล่มาอย่างต่อเนื่อง หลังจากฤดูกาล สองพันสิบเก้าถึงสองพันยี่สิบ ซึ่งนั่นเป็นช่วงเวลาที่ฟอร์มของเขาตกต่ำลงอย่างมาก แต่ในฤดูกาลนี้เมื่อเขากลับมามีสภาพร่างกายที่ฟิตสมบูรณ์ การได้ลงสนามอย่างต่อเนื่อง ทำให้การเล่นของแรชฟอร์ดนั้น เผยให้เห็นพรสวรรค์ที่โดดเด่น ที่ซ่อนอยู่ภายใน และตอนนี้เขาก็มีอายุ ยี่สิบห้า ปี กำลังเข้าสู่ช่วงพีคที่สุดในอาชีพของนักกีฬาฟุตบอล ที่สำคัญที่สุดคือการแต่งตั้งเอริก เทนฮาก ทำให้ปีกชาวอังกฤษรายนี้กลับมามีฟอร์มดีอีกครั้ง เทนฮากเข้ามาจัดการในเรื่องของสภาพจิตใจ และดึงเอาความมั่นใจของเขากลับมา รวมทั้งยกระดับฟอร์มการเล่นให้สม่ำเสมอ ผมไม่อยากเสียเขาไป เทนฮากตอบนักข่าวเมื่อถูกถามถึงความสนใจจากปารีสแซงต์แชร์แมง เขาเป็นคนสำคัญจริงๆ คุณเห็นตั้งแต่วันแรกที่ผมเข้ามา ว่าผมมีความสุขกับเขาจริงๆ เขาจะอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไป จากข้อมูลของ The Athletic ในฤดูกาลนี้ แรชฟอร์ดลงเล่นทางปีกซ้ายไปมากกว่า ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของเวลาในการลงสนามทั้งหมด แต่เขาเล่นไปเพียงแค่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ในฤดูกาลที่แล้ว นี่เป็นสิ่งสำคัญเลยที่ส่งผลให้ฟอร์มการเล่นของเขากลับมาแข็งแกร่งอีกครั้ง นับตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า อัตราการทำประตูต่อ เก้าสิบ นาทีของเขา ในตำแหน่งปีกซ้ายอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่หก และ ศูนย์จุดสองสี่ สำหรับกองหน้า ส่วนเมื่อเล่นเป็นปีกขวาจะอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด จากสถิตินี้มันชัดเจนแล้วว่า ตำแหน่งที่ดีที่สุดของเขาอยู่ตรงไหน และนั่นช่วยให้ฟอร์มของเขา คงเส้นคงวา เหมือนในตอนนี้ ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันยี่สิบ แรชฟอร์ดได้พูดถึงตำแหน่งโปรดของเขา เขาบอกว่า เมื่อคุณอยู่ทางซ้าย คุณสามารถสร้างสิ่งต่างๆได้มากมาย ด้วยตัวของคุณเอง และทำประโยชน์เล็กๆน้อยๆให้กับทีม แต่ในขณะที่เมื่อคุณเล่นในตำแหน่งแดนหน้า บางครั้งคุณก็โดดเดี่ยว และต้องการมิดฟิลด์สักคน ที่สามารถจ่ายบอลให้ได้ตลอดทั้ง เก้าสิบ นาที ดังนั้น ในบางครั้ง ดูเหมือนว่าหายไปจากเกม จากข้อมูลของ เอฟ บี Ref ในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมา เขาอยู่ในอันดับเปอร์เซนไทล์ที่ เก้าสิบเอ็ด ของค่าคาดการณ์ว่าจะเป็นประตูซึ่งไม่นับรวมจุดโทษ เมื่อเทียบกับมิดฟิลด์ตัวรุกและปีกจากท็อป ห้า ลีกสูงสุดของยุโรป เขายังลดการยิงไกลให้น้อยลง โดยในฤดูกาลนี้ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากการยิงของเขามาจากบริเวณกรอบเขตโทษ เทียบกับฤดูกาลปี สองพันสิบเก้าถึงสองพันยี่สิบ ที่ทำเพียงแค่ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เห็นได้ชัดว่าเขายังชื่นชอบการทำประตู แต่มันเริ่มดีขึ้น โดยเฉพาะการตัดสินใจของเขา เบนนี่แมคคาร์ธี อดีตกองหน้าของแบล็กเบิร์นโรเวอร์ ซึ่งเข้ามารับตำแหน่งโค้ชเกมรุกของทีม เป็นอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญในการยกระดับฟอร์มการเล่นของแรชฟอร์ด แรชฟอร์ดให้เครดิตแมคคาร์ธีโดยบอกว่า เขาช่วยผมได้มากจริงๆ การมีโค้ชเกมรุกอยู่ในทีม นั่นเป็นเรื่องใหญ่สำหรับเรา โดยเฉพาะสำหรับกองหน้าในทุกๆวัน เราจะคิดถึงการทำประตูมากกว่าส่วนอื่นๆของเกม และเขาจะคอยอยู่พูดคุยกับเราอยู่เสมอ การเล่นของเขาในปีนี้ นั่นทำให้นึกถึงแรชฟอร์ดคนเดิม
He's in here.
ที่เมื่อ แปด ปีที่แล้ว เขายิงประตูชัยในเกม แมนเชสเตอร์ดาร์บี้ด้วยวัยเพียง สิบเจ็ด ปี เขาดูสดชื่น ยิ้มแย้ม หิวโหย มีชีวิตชีวา เขาดูมีความสุข ถ้าลองสังเกตสีหน้าเวลาลงสนามของเขา และเขายังมีส่วนร่วมกับทีมมากขึ้น นี่คือผู้เล่นที่น่ากลัวและมีประสิทธิภาพที่ดีที่สุด เขามีความอันตรายอย่างต่อเนื่อง และเป็นหัวใจในเกมรุกของยูไนเต็ด แฟนๆปีศาจแดง ต่างให้ความคาดหวังในตัวเขา และแชมป์คาราบาวลีกคัพ ที่เพิ่งได้มานั้นถือเป็นโทฟี่แรกในยุคของเทนฮาก และเรามาดูกันว่าแรชฟอร์ดจะพายูไนเต็ดไปหยุดที่ตรงไหนในตอนจบของฤดูกาลนี้ ขอบคุณครับ